คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ช่วยกันตามหานะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นความเดือดร้อนในพื้นที่ของจันทบุรี กล้องวงจรปิดเนี่ยก็ไปจับภาพคนร้ายนะคะ ขี่รถจักรยานยนต์มา แล้วก็มาตะเวนขโมยราวอลูมิเนียมนี้ค่ะ ไปอยู่ตรงบริเวณจุดจอดจักรยานริมคลองภักดีรำไพนะคะ ขโมยเนี่ยเข้ามาขโมยในช่วงกลางวันแสกๆค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นคนร้ายนะคะ กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทางคลองภักดีรำไพที่ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรี แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ไปจอดอยู่ที่ ราวจอดรถจักรยานในช่วงเวลากลางวัน โดยภาพดังกล่าวนี้นะคะ Facebook โครงการชลประทานจันทบุรีนำมาโพสต์ลงในสื่อโซเชียลให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพราะว่าดูจากภาพแล้วนะคะ ผู้ก่อเหตุ น่าจะไม่ได้สนใจใครเลย
อืม
แล้วก็คงไม่คิดว่าน่าจะมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
ครับ
ขี่มาในช่วงเส้นทางนั้นก็เห็นว่าไม่มีใครเอาสักหน่อยนะ
อืม
ผู้สื่อข่าวลงไปในพื้นที่ค่ะ ไปดูพบว่ามีราวสะพานอลูมิเนียมเป็นจุดจอดรถจักรยาน ถูกถอดขโมยไปหลายอันแล้วนะคะ โดยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นพิกัดอยู่บริเวณประตูน้ำกลางของภักดีรำไพ มีนายอิทธิชัยจิตสนองเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พาผู้สื่อข่าวไปยังจุดที่เกิดเหตุ ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะ ราวอลูมิเนียมเนี่ยถูกถอดออกไปหลายจุดเลยทีเดียว นายอิทธิชัยยังเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่นำมาโพสต์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมนี้เองช่วงเที่ยงครึ่ง
อืม
เที่ยงครึ่งไม่ใช่เที่ยงคืนนะ เที่ยงวันค่ะ ขณะเกิดเหตุเนี่ยตนเองขี่รถออกไปกินข้าว แล้วก็กลับเข้ามาก็เห็นชายคนในคลิปกำลังนั่งก้มๆเงยๆอยู่ในช่องจอดรถจักรยาน ตนเองจึงขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปสอบถาม ชายคนดังกล่าวนั้นก็บอกว่ามานั่งรอเพื่อน แต่ว่าตนเองเห็นเขาเนี่ยมีประแจ แล้วก็ทำการถอดน็อตอยู่นะคะ ก็ถามกลับไปว่ามาขโมยราวกันใช่ไหม แล้วก็หยิบมือถือออกมาถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐาน
อืม
แต่มือของตนเนี่ยมือถือของตนเองเนี่ยแบตหมดพอดีแหมมันช่างจริงๆนะไม่เป็นไรเพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
อ้าว แหม่แบตหมดอีก ครับ
ทีนี้ตนเองนะคะก็เชื่อค่ะว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมาขโมยแหละนะคะ แล้วก็ไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ชลประทานนะคะทำการตรวจสอบอีกครั้งไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะ
เหตุขโมยอะไรอะครับ
ขโมยราวจะเหลือที่ล็อกล้อจักรยานครับ
ขโมยไปเยอะนะ
หนึ่ง สามคู่ครับ
อืม
สามคู่ก็หกตัว
ก็ เราเห็นว่าตอนที่เขามาก่อเหตุครั้งสุดท้ายนี่เราเห็นเขาด้วย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเราเข้ามาคุย
ก็ นี่ขี่รถมาที่ถามมึงมานั่งทำอะไรมันบอกมารอเพื่อนมันบอกแล้วมันบอกว่าผมเลยบอกว่ามารออะไรกุญแจยังคามือกับน็อตอยู่เลย
อืม
สักพักมันบอกผมขอถ่ายรูปหน่อยนะบอกจะถ่ายทำไมเวลาจะกดถ่ายปุ๊บโทรศัพท์มันดับ
อืม
ไหนๆแล้วมันก็น่ะมันออกเป็นเส้นนี้น่ะแล้ว
ก็คือหลังจากนั้นก็เก็บของก็รีบขี่รถออกไปเลย
มันไม่ได้เก็บอะไรเลยมันสตาร์ทรถไปเลยแล้วกุญแจตำรวจเขาเก็บไป
อืม อืม ปกติคือบริเวณริมคลองเนี่ยเราก็มีเจ้าหน้าที่รปภดูแลตลอด
ใช่แต่มัน กลางคืนก็มีชุดหนึ่งกลางวันก็มีชุดหนึ่ง
อืมแต่ว่าเขาก็จะอาศัย
แต่วันนั้นก็เสือมันมาเอากลางวันแสกๆเลยเนี่ยแหละเออ
อืม เขา โดยปกติแล้วอะ เราก็จะมีการขี่รถตรวจตลอด
ใช่ใช่ทุก9 โมงถึง10 โมงเราจะออกรอบและอีกรอบคือ3
อืม
โมง4 โมง
อืมแต่มันก็ยังไม่วายที่จะเดินคุย
ใช่ใช่แต่ตอนคืนนะไม่ตอนคืนไม่รู้ว่ามาตอนกี่โมง คนที่เขาออก คนที่เขามาปั่นจักรยานเขาวิ่งอ่ะเขาบอกว่าหายพอเขามาตอนตี 4แล้วเขาก็มาแจ้งผมอ่ะมาถึงเขาก็วิ่งวิ่งมาเขาบอกมันหายอีกแล้วนะให้ไปเก็บซะผมก็แจ้งชนกรมชลก็ไปเก็บมา
อืม อืม อยากฝากถึงคนที่เขามาก่อเหตุขโมยแบบนี้ยังไงไว้อย่ามาทำอีกอะไรนั้นมันเป็น
อย่าไปทำเลย
บอก
มันไม่ดีเราต่อสังคมอ่ะนี่มันเป็นที่ออกกำลังกายของสวนสาธารณะของริมคลองเขา